ค่ะ
ความรู้สึกในค่ำคืนนี้ค่ะเป็นยังไงบ้าง
วันนี้
วันนี้ก็รู้สึกตื้นตันแล้วก็ดีใจมากๆค่ะ สิ่งแรกเลยก็คือเราหายเหนื่อยกับการที่เราทุ่มเทมาตลอดกับการที่จะเป็นนางงามวันนี้เป็นก้าวแรกของหนูกับประสบการณ์การเป็นนางงามนะคะ แล้วก็ตอนที่จับมือกับน้องไฮดี้เราก็รู้สึกว่าใครก็ได้เราไม่ติด เพราะว่าน้องก็เป็นคนที่เราเคาะไว้ว่าเราอยากจะจับมือ พอเป็นเราเราก็รู้สึกว่า ดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากๆค่ะ
ถือเป็นกระแสตัวเต็งมาตลอดกดดันกับการประกวดครั้งนี้มากน้อยขนาดไหน
ช่วงแรกๆมีกดดันบ้างค่ะ เพราะว่าเราก็จะเจอกระแสนู่นนี่นั่นบางทีเราก็จะไม่ค่อยชินด้วยความที่เรายังไม่เคยเข้าวงการนางงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันเนี้ยหนูเป็นตัวเองแบบ100%คือเราพยายามจะมีความสุขกับมัน ยิ้มหัวเราะไม่ว่าจะเป็นการเดินหรือการตอบคำถาม ก็เลยรู้สึกว่าวันนี้ไม่ได้กดดันแล้วก็ทำเต็มที่ที่สุดค่ะ
แต่ว่ารอบก่อนๆนี่ก็กดดันตัวเองมาก
มีค่ะยอมรับตรงๆว่ามีบ้างนิดหนึ่งด้วยความที่มันก็จะมีกระแสนู่นนี่นั่นความที่เรายังไม่ค่อยชินเท่าไร ใช่ค่ะ
จะถามว่าตอนจับมือเห็นเหมือนคุยกันกับไฮดี้เราคุยอะไรกัน
ก็บอกว่าเนาะคือเราทั้งคู่อะเคาะที่จะเป็นคู่จับมือกันแล้ววันนี้ก็ได้จับมือกันก็ดีใจมากๆที่ได้จับมือกับน้องเขาแล้วก็ ถ้าน้องได้ไปต่อเราก็แบบไม่ติดก็ให้น้องทำให้เต็มที่เพราะยังไง Top 5 ปีนี้ได้ไปอินโดทุกคน
ใช่ เหมือนคุยกันว่าแบบได้ไปอินโดด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ยังไงก็แบบ happy ดีใจอะไรเงี้ยใครไปก็ได้
ไฮดี้ ไฮดี้ล่ะคะเราก็เต็งหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยกับรองอันดับ
<chuckles>
ตลอด
หนึ่งเราภูมิใจขนาดไหนครับ
ก็ไฮดี้ดีใจนะคะ เพราะเอาจริงๆ อันนี้ก็เป็นเวทีแรกของไฮดี้ด้วย เราได้รู้สึกว่าการที่ได้มาไกลถึงขนาดเนี้ย ก็แปลว่าเราก็ทำเต็มที่มากจริงๆ เราถึงได้ตำแหน่งนี้มา เราก็ไม่เสียใจเลยค่ะ รู้สึกว่า happy แล้ว เพราะว่าทุกคนคงเห็นว่าไฮดี้ตั้งใจมากจริงๆ กับการมาประกวดในครั้งนี้ค่ะ
แฟนนางงามให้การตอบรับหนูดีมากๆกับการประกวดครั้งแรก
ใช่ค่ะ ก็คือแบบดูได้จากยอด followers ที่แบบขึ้นมาเยอะมากของไฮดี้จากที่ตอนประกวดภูเก็ตยังมียอด 3,500 อยู่เลย ตอนนี้ก็แบบแสนกว่าแล้วอะไรเงี้ย นี่รู้สึกว่าแบบดีใจมากๆที่ทุกคนคอยเชียร์ไฮดี้มาตลอดนะคะ แล้วก็คิดว่าทุกคนคงมีความสุขมากกันทุกคนใช่ไหมคะ ในค่ำคืนนี้ที่ได้มาดูพวกเราแล้วก็มาเชียร์พวกเราค่ะ
เนี่ยเสี้ยวหนึ่งมีเสียดายบ้างไหมคะอีกนิดเดียวเองอะไรอย่างเงี้ย
อีกก้าวเดียวจะได้มงสอง
ก็ถามว่าเสียใจไหมมันก็มีเสียใจอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเราก็หวังมงใหญ่ เราไม่ได้หวังแค่ top 5 เราก็รู้สึกว่าเสียใจแต่ว่าไม่เป็นไรในความเสียใจนั้น เราก็มีแบบมีความรู้สึกว่าพี่อิงฟ้าเองก็แบบเก่งมากเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าไม่ติดเหมือนที่บอกเราก็คือจับมือกันก็แบบใครไปก็ได้ไม่ติดเลยค่ะตอนนั้น แต่ก็หวังนะคะ ตอนนั้นก็หวังว่าแบบจะเป็นตัวเองเหมือนกัน <laughs> ใช่ค่ะ
เออ
แต่ก็ดีใจค่ะ
ทีน่าล่ะลูกความรู้สึกที่เราได้รองอันดับสองเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองทำเต็มที่แล้วจริงๆค่ะ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามกันมาขอบคุณแฟนคลับขอบคุณทุกคนเลยที่ให้กำลังใจกันมาก็เป็นเวทีแรกก็รู้สึกภูมิใจจริงๆค่ะว่าตัวเองก็ทำได้ขนาดนี้
รอบตอบคำถามก็ฟาดสนุกเหมือนกันเลย
นิดหน่อยนิดหนึ่งนิดหนึ่ง <chuckles>
เออ <laughs> ค่ะ หนูดี้ละลูกเป็นยังไงบ้าง
ก็ รู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้วค่ะ ทุกคนก็น่าจะเห็นว่าหนูทำเต็มที่ทุกวันเลยตั้งแต่วันแรกที่เข้ากอง รู้สึกว่าการที่เราได้มงวันเนี้ยมันก็คุ้มค่าเนาะแล้วหนูอายุแค่ 21 แล้ว มาปีแรกด้วยประกวดเวทีมิสแกรนด์ปีแรกก็ได้มงเลย หนูก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนนะคะ ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ทำข่าวหนูทุกวันเลย ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เสียดายหรือว่าเสียใจตรงไหนบนเวทีมิสแกรนด์ปีนี้บ้างครับสำหรับเรา
คือแบบ
เสียใจไหมไม่เสียใจค่ะ เพราะว่าเราทำเต็มที่แล้ว แต่ว่าจะไปเสียดายตอนรอบตอบคำถาม 5 คนค่ะ หนูมีแบบอึกอักอึกอักแล้วก็วนๆนิดหน่อย แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เราทำเต็มที่มากๆแล้วจริงๆค่ะ
ตอบคำถามฟาดขนาดนี้กังวลอะไรไหม
ไม่กังวลเลยค่ะ
อ่า
รอหมายศาลอยู่นะคะ ถ้าใครจะแจ้งแจ้งได้ค่ะ
เอ่อบอสบอกว่าคนที่ได้เป็นรองสามารถกลับมาประกวดได้ไหมหนูดีจะกลับมาประกวดอีกไหมครับ
อันนี้หนูคิดว่าตอนเนี้ยหนูกำลังคิดว่าหนูยังอยากได้มงใหญ่อยู่ หนูอาจจะกลับมา
อืม
แต่ว่าถ้าหลังจากเนี้ยมีเส้นทางอะไรที่ให้หนูเดิน แล้วหนูสามารถทำงานหาเงินได้มากๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเลือกไปทำงานก่อน
มาริมาลูกกลับมารอบนี้ถึง top 5แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยค่ะ 6 ปีที่ผ่านมาก็สำเร็จสักทีหนึ่ง แต่ว่าเราก็แอบเสียดายที่เราตอบคำถามไม่ดี แต่ม่าอยากจะบอกว่าม่าภูมิใจในตัวเองมากที่ตอบคำถามรอบ top 10 ถึงจะไม่ตรงคำถาม แต่ม่าตอบแบบความมั่นใจแล้วก็ไม่มีความกังวลเลย นั่นคือม่าภูมิใจที่สุดแล้ว
ตลอดการประกวด1 เดือนแฟนคลับเราส่งกำลังใจให้มากๆค่ะบอกอะไรกับเขาไหม
ส่งกำลังใจทุกคนส่งกำลังใจให้ม่าเยอะมากๆนะคะม่าขอขอบคุณทุกคนจริง ๆ ก็อยากจะบอกทุกคนว่าม่าภูมิใจและดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกับองค์กร Miss Grand ค่ะ
อิงฟ้าลูกเดี๋ยวต้องไปประกวดที่อินโดนีเซียเนาะมานางงามปีแรก อยากจะปรับปรุงหรือเพิ่มเติมทักษะตรงไหน เพราะว่ามิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลก็สุดพลังเหมือนกันเลย
อย่างที่หนูบอกอะค่ะว่าสวยของคนไทยกับสวยของต่างชาติอะมันไม่เหมือนกันแล้วก็หนูก็ไม่เคยคิดว่าการที่เราจะต้องไปสู้กับลาตินเราจะต้องเอาความเป็นลาตินไปสู้เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็เห็นมากมายอยู่แล้วว่าความเป็นไทยหรือความเป็นเอเชียมันสามารถที่จะสู้ระดับสากลได้เหมือนกันส่วนตัวหนูหนูก็ไม่ได้ว่าแบบว่า perfect 100%ในการเป็นนางงามก็ หลังจากนี้เนี่ยจะฝึกในเรื่องของภาษาการเดิน performance ทุกอย่างที่แม่ๆแฟนนางงามเขาแนะนำเรามาว่าอันเนี้ยเรายังพร่องพร่องพร่องอยู่เราก็จะทำใช้เวลาที่เหลือในการเก็บตัวเนี่ยทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็ออกมาให้สมบูรณ์ที่สุดและเชื่อว่าตัวเองทำได้อย่างแน่นอน
ยืนอยู่จุดนี้จะมีดราม่าเยอะมากค่ะตั้งแต่หลังมงเป็นต้นไปหนูพร้อมจะรับมือกับตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ถ้าไม่พร้อมไม่มาค่ะเขารู้อยู่แล้วว่าการมาประกวด
เออ
Miss Grand มันจะต้องเตรียมรับมือยังไงคิดจะเป็นลูกสาวบอส ก็อย่าหวั่นกับดราม่าค่ะ
ค่ะปีนี้
แต่การตอบคำถามบนเวทีฮะ ก็จัดเต็มมากเหมือนกัน
เออ
ค่ะ
ไม่กลัวเลยหรือว่า
เวที Miss Grand คือเวทีที่ยืนอยู่ข้างประชาชน เพราะฉะนั้นเวลาที่ไมค์มันจ่อปากเราอะเรามีเสียงที่มันดังกว่าคนอื่นอยู่แล้ว ในสิ่งที่เราเป็นกระบอกเสียงได้ หรือเราสามารถพูดได้ ก็อยากจะพูดให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
ปีนี้บอสตั้งใจเข้าตลาดหลักทรัพย์100 ล้านค่ะ ทีมมิสแกรนด์ปีนี้มั่นใจไหมคะว่าจะส่งไปถึงบอสทำได้
เกิน 100 ล้านแน่นอน
มั่นใจมั่นใจ
เอ
อ่
พันล้านเลยค่ะ
อค่ะอยากจะฝากขอบคุณอะไร
า
ฝากขอบคุณ
แฟนนางงามและการที่เชียร์พวกเรา
ค่ะก็อยากจะขอบคุณสำหรับแฟนนางงามที่เชียร์พวกเรามาตลอด อย่างที่หนูบอกว่าวันนี้ทุกคนที่ยืนอยู่บนเวทีทั้ง 77 สาวงาม พวกเราระยะเวลา 1 เดือนที่เก็บตัว พวกเราตั้งใจทุ่มเทมากๆ แล้วก็หลาย ๆ อย่างที่พวกเราแบบอดทนพยายามทำผลงานออกมาให้มันดีทุกครั้งในการฝึกซ้อมให้หน้าบ้านออกมาดีที่สุด เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่รักแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็วันนี้ที่มาเชียร์กัน ไม่ว่าจะเป็นในฮอลล์หรือว่าที่ผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะ ก็จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดให้สมกับเป็น Miss Grand 2022 ค่ะ